นะครับเด้อกูไปท้ายนั่นแหละ
มาอึ้งมาเอาปลาเร็ว
กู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 ท้ายบนมาทางนี้
มาหาอาจารย์
โลละหกสิบโลละหกสิบครับผม
ๆปลาอันนั้นหาสิ
ปลาโลละหกสิบหมดแล้วหมดเลย
ปลาตะเพียนหาสิ
อุ้ย
เอาบ่แต่ตัวงาม
หมดเท่าไหร่ตายอยู่ครับขึ้นมาจากสาวหันเอาจากโลปะครับ เดี๋ยวผมจับให้จะจับเองเดี๋ยวมันสิปักมือ
เอาโลนึง
อ้าวโลหนึ่งเนาะครับเนาะเอาตัวงามเนาะโอ้ยเอาไปย่างหมดเท่าไหร่ตายจักตัวตายบ่ตายจะพิสูจน์ได้เพราะมันดิ้นเยอะตอนจับมันสิปักมือ
แม่น มากินอยู่ดอกปะนิน
อุ้ย
อันปลาอื่นจะบ่มากินมันตัวมันอันนะ
เอาตัวใหญ่ๆดีกว่าโอ้ย
ๆล้างหน้าไปนำ
คนขายปลาโอ้สุดยอดดี
อีหยังก็ลูก อีหยังอันเท่าใดนะ
เอาอีกตัวหนึ่งครับขาดอ่าเอาตัวนี้น้อยๆใส่ตัวหนึ่งจะได้โลขาดอีกนิดนึง
ในในรถมีกระดาษไหมเอาไม้พ่อเช็ดหน้า
ถือใครไว้ใหายสิหาใหายกูก็มีซาบาทเบิด
อืมล้างหน้าเลย
ผมเอาตัวใหญ่ให้ดีกว่าให้มันได้โลหนึ่งพอดีอันนี้มันหน่อย
บนรถไม่มี
มันยังถูกมันจังได้ปีก
หน่อยกว่าตัวนี้ตัวยังไง
กระทอกันเบิดนั่นล่ะ
ผมเดือดตัวพวกเดียว เดียวเดียวนี่
มันใหญ่มันสนอยู่ไตเด้อ
มันต้องแบบนี้ตรงนี้ส่วนนี่ตามตัวโลพอดีเป๊ะตัวนี้
อ่ะนะใบสุดท้าย
โอ